แรงมากค่ะทุกคนสวัสดีทักทายทุกคนจ้า Say hi everyone เราอยู่ที่ท้ายหาดเลยนะคะ ที่นี่เป็นร้านอาหารลุงสวัยหนึ่งแล้วก็เป็นเขาเรียกว่านาจอมเทียนนะคะ ทุกคนตรงนี้โซนนาจอมเทียน โอ้วันนี้ลมแรงมากเลย <laughs> ออกมารับแร่ธาตุนิดหน่อยนะคะ โอ้โหตรงนี้ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาเดินนิดหน่อยนะคะ ทุกคนบรรยากาศเดี๋ยวเดินดูนิดหน่อยค่ะ เดินนิดนึงนะคะทุกคนรับ แร่ธาตุนะ หินก้อนใหญ่มาก หินก้อนใหญ่มากนี่ทุกคน ฟังเสียงคลื่นอู เดินรับแร่ธาตุ ค่ะ ไปค่ะเดินไปสุดหาดด้วยกันนะคะ เดินไปด้วยกันนะคะเมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นเนี่ย ไปค่ะเดินไปค่ะ ทะเลทะเล อู้ตรงนู้นอะไรคะนู่นนาจอมเทียน แล้วก็บางสะเล สัตหีบ นู้นสัตหีบนะคะ อันนั้นน่าจะบางสะเลโอนเซ <laughs> นาจอมเทียนอิสตานั่นแหละค่ะเห็นชายหาดตรงนั้นนะคะ มีหาดบ้านอำเภอด้วยนะเนี่ยค่ะถัดไปเนี่ยนะ โอ้ยทุกคนถอดรองเท้าเดิน โอ้จะได้แบบว่า บรรยากาศว้าว <laughs> คลื่นซัดแรงค่ะเว้ย อยู่ <laughs> ไปค่ะเดินไปเรื่อยๆเราจะเดินไปถึงนู่นเลยนะทุกคนนู่นนะออกกำลังกายนะคะ วาย วาย <laughs> Morning. บรรยากาศดีมากเลยสดชื่นเดินไปด้วยกันนะคะ ก็จะมีชาวต่างชาติมาเดินรับลมทะเลกันด้วยนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นโรงแรมนะคะ ทุกคนเห็นไหม มีที่พักนะคะ มีสระว่ายน้ำเนาะ ใช่ค่ะ เดินไปกันเลยค่ะ สวยงามอยู่นะคะ ทุกคนตรงนี้สะอาดนะคะ คลื่นแรง อันนี้ตรงนี้น่าจะเล่นน้ำไม่ได้คลื่นแรงนะคะ คลื่นแรงมากเลย วนกลับไป นู่นเราเดินมา สักพักแล้วเดี๋ยวเราก็เดินกลับโอ้รับแร่ธาตุจากธรรมชาติ แล้วเราก็เดินกลับนะคะทุกคนรับแร่ธาตุนิดนึงค่ะไปกันเลยสดชื่นมาก สดชื่นมากเลยค่ะ ไปกันเลยโอ้โหบรรยากาศด้านหลังดิฉัน วาย โอ้ตรงนู้น คนเห็นไหม ตรงนี้ที่พักแบบติดทะเลเลย โอ้บรรยากาศดีมากเลย ที่เราขับมอไซค์เข้ามาเมื่อกี้นะเป็นซอยเล็กๆกันนะคะ โซเราถึง ตรงนี้แล้วเราก็เดินกลับค่ะเพื่อนๆเดินกลับนะคะโอเค เดินรับวิตามินดี แร่ธาตุจากทะเลนะคะวันนี้ ว้าย ไปค่ะทุกคน พื้นเอียงเดินลำบากนะคะที่นี่ พื้นเขาจะยังเอียงนะคะทุกคน ว้าย so ทุกคน เดินกลับด้วยกันนะคะได้เหงื่อแล้ว สดชื่นเลยค่ะทุกคนลมทะเลนะคะมีแร่ธาตุจากธรรมชาตินะคะ สดชื่นค่ะโอเคพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย ไปกันค่ะทุกคน โอ้โห ได้เหงื่อแล้วนิดหน่อย ได้แดด โอ้ วาย เดี๋ยวไปแวะดื่มกาแฟนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เราก็ค่อยกลับบ้านนะคะ หามุมสบายๆนั่งดื่มกาแฟนะคะ อากาศดีมากเลยทุกคนเห็นไหม ไม่มีสัตว์ทะเลนะคะ ไม่มีพวกเปลือกหอยหรืออะไรให้เราเห็นเลยนะที่นี่นะ